สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้สวนขวัญหวานของเรามีหนึ่งเดียวในโลกมาแบ่งปันนะคะหนึ่งเดียวในโลกวันนี้มี4แม่นะคะ4แม่ ต้นละ90 บาทเหมือนเดิมนะคะ การจัดส่งแบบโอน50เหมาเหมานะคะ แบบเก็บปลายทาง50เหมาเหมาเก็บปลายทาง80เหมาเหมานะคะ กี่ต้นก็80นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 094-532-3653 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาดูต้นที่1กันค่ะ ต้นที่1แม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อยอดมงกุฎกับธาตุบางแก้วนะคะ ใบทรงกลมนะคะ คล้ายแม่อยู่นะคะ สีแดง เขาจะติดด่างตรงหูเขานะคะ หูใบเขานะคะ ต้นที่1ค่ะ แม่นี้จะมีเบอร์1 ถึง 6นะคะ จะเป็นพ่อแม่เดียวกันเนาะ ต้นที่2ค่ะ ทรงกลมเลย ใบก็จะเป็นพื้นขาวมีลายเส้นเขียวอ่อนๆนะคะ สะดือก็จะเป็นจุดชมพูนะคะ ต้นที่2ค่ะ พ่อแม่เดียวกัน1 ถึง 6นะคะ ต้นที่3จะคล้ายธาตุบางแก้วนะคะ แต่ใบนี้เขาฮาร์ฟเลยนะคะ ฮาร์ฟครึ่งหนึ่งเป็นเขียวน้ำตาลนะคะ เขียวออกน้ำตาลนะคะ นี่ใบใหม่เขานะคะ จุดจะเป็นสีขาว อีกฝั่งหนึ่งจะเปิดออกน้ำตาลนะคะ ไม่ฮาร์ฟแต่ใบนี้ฮาร์ฟนะคะ ต้นที่3ค่ะ เอาปากกามาจดนะคะ ชอบต้นไหนนะคะ โทรทักแชททักไลน์มาสอบถามจับจองได้เลยนะคะ ต้นที่4ค่ะ ต้นที่4อันนี้ติดด่างเหลืองมาเลยนะคะ ติดด่างเหลืองมานะคะ มีทั้งเขียวทั้งเหลืองนะคะ ตัวนี้ใบใหม่เขานะคะ จะติดด่างปลายๆเนาะ ต้นที่4ค่ะ ต้นที่5ค่ะ ต้นที่5จะออกชมพูบ้างแดงบ้างนะคะ จะออกเป็นเปลือกเขียวอย่างนี้นะคะ ต้นที่5ค่ะต้นที่6ค่ะ ต้นที่6จะด่างตรงหูเขานะคะ จะด่างตรงหูเขานะคะ ต้นที่6ค่ะ ตัวนี้จะไซส์เล็กนิดนึง เอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ ต้นที่6ค่ะ มาต้นต่อไปนะคะต้นที่7แม่จะเป็นราชาวดีพ่อธาตุบางแก้วนะคะ ต้นที่7ถึง14จะเป็นแม่พ่อแม่เดียวกันนะคะ7ถึง14พ่อแม่เดียวกันต้นที่7อันนี้มีติดด่างมาแล้วนะคะอันนี้ใบใหม่เขานะคะ ติดด่างเขียวแล้วนะคะ ต้นที่7ค่ะ อันนี้จะเหมือนแม่เหมือนพ่อนะคะต้นที่7ต้นที่8สีเขาจะคล้ายแม่นะคะแต่ลายได้พ่อนะคะอันนี้ใบใหม่นะคะติดด่างมาแล้วนะคะ ต้นที่8ค่ะ ต้นที่9ต้นที่9ทรงใบจะคล้ายพ่อนะคะแต่จะออกยาวนิดนึง ตรงกลางจะเป็น จุดสีชมพูอ่อนนะคะจุดชมพูอ่อนมีติดด่างเขียวมานะคะอันนี้ใบใหม่เขาเนาะ ต้นที่9ค่ะ ต้นที่10ต้นที่10นี่ก็ได้พ่อเขานะคะต้นที่10จุดจะเป็นสีแดงนะคะสีแดงเปรอะเลย ใบยาวนะคะนี่ใบใหม่เขาเนาะ ต้นที่10ค่ะ ต้นที่11อันนี้สีจะได้แม่นะคะแต่ลายเป็นลายพ่อนะคะ ต้นที่11มันติดด่างเขียวมานะคะ ต้นที่11ค่ะ ต้นที่12ติดด่างมานิดๆเหมือนกันนะคะนี่ด่างตรงปลายเนาะอันนี้ใบ อ๋อมีหลอดใหม่มาแล้ว12นะคะ12สีได้แม่นะคะ แต่ลายได้พ่อ12ค่ะ ต้นที่13ค่ะ13เป็นใบทรงยาวนะคะ13จะดูคล้ายณเมืองนนท์เหมือนกันนะคะต้นนี้13ค่ะ อ๋อพ่อแม่นี้7ถึง13นะคะ7ถึง13เป็นพ่อแม่เดียวกันเนาะ13ค่ะ ก่อนจะไป ต้นต่อไปนะคะแม่ต่อไป ปูมีเกาะเกร็ดมาแบ่งนะคะเกาะเกร็ดมาแบ่งนะคะในราคาพิเศษนะคะ ต้นที่1 280นะคะ280ใบนี้ใบใหม่นะคะไม่ได้เผือกนะคะก็ยัง มีเขียวติดมาอยู่นะคะ ต้นที่1 280นะคะ280ต้นที่2ก็280นะคะ280อันนี้ใบใหม่นะคะ เกาะเกร็ดนะคะ แล้วก็ เจ้าปอแก้วนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลย แบ่งให้ที่300บาทนะคะ300บาทนะคะใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ เอามาแบ่งให้ในราคาพิเศษนะคะ มาต้นต่อไปนะคะต้นที่14แม่จะเป็นเพชรสุวรรณโชติพ่อทับทิมทองนะคะ14ถึง19นะคะ14ถึง19เป็นพ่อแม่เดียวกันนะคะ เขาจะเป็นด่างเปรอะๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้อ๋อมันมีหลอดใหม่มาแต่เป็นใบล่าสุดเขานะคะตรงกลางจะกัดชมพูนะคะ ก็จะมีติดด่างเปรอะๆเขียวๆขาวๆแบบนี้นะคะ14ค่ะ ต้นที่15 15ตัวนี้ใบใหม่เขานะคะ จะเป็นด่างเปรอะนะคะด่างเปรอะนะคะต้นที่15ใครชอบโทนสีเขียวแบบนี้นะคะ โทรมาจับจองสอบถามได้เลยนะคะต้นที่15ค่ะ16ค่ะ16อันนี้ก็ด่างเปรอะเหมือนกันนะคะ16ตัวนี้ใบใหม่เขานะคะกระดูกจะเป็นสีชมพูนะคะ ต้นที่16ค่ะ ต้นละ90บาททุกต้นนะคะ ต้นที่17ตัวนี้จะเป็นใบใหม่เขานะคะกระดูกชมพูมีจุดแดงนะคะจะเป็นด่างเปรอะเหมือนกันนะคะ17ค่ะ พ่อแม่เป็นไม้ด่างนะคะผสมกัน18ค่ะ18ตัวนี้ใบใหม่เขานะคะ จะเปรอะๆแบบนี้นะคะจุดเขาจะเป็นสีชมพูนะคะอันนี้ใบเก่าๆเขานะคะ18ค่ะ มาดูต้นที่19กันนะคะ19สีต่างเพื่อนแต่ว่าติดด่างเขียวแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบใหม่เขานะคะ ต้นที่19ค่ะติดด่างทุกใบเลยนะคะ19นะคะต้นนี้19สวยมาก มาดูต้นต่อไปนะคะต้นที่20แม่จะเป็นศิลาเพชรพ่อลูกไม้แดงนะคะ ต้นที่20ถึง25จะเป็นพ่อแม่เดียวกันนะคะอันนี้ใบใหม่เขานะคะ ใบยาวนะคะ กระดูก ตรงสะดือจะออกเป็นจุด สีออกแดงๆชมพูนะคะ แต่จุดตรงใบเขาจะเป็นสีชมพูอันนี้ใบก่อนหน้าเขานะคะเป็นสีแดงเลย ต้นที่20ค่ะ ต้นที่21คล้ายณเมืองนนท์นะคะ21อันนี้ใบใหม่เขานะคะ จะเปรอะเขียวตรงหูใบเนาะ ต้นที่21 ต้นที่22พ่อแม่นี้ส่วนมากจะได้ลูกสีแดงนะคะ22 23จะเป็นเปลือกเขียวตรงหูนะคะ อันนี้ใบใหม่เขานะคะ เส้นใบจะเป็นออกสีแดง23นะคะ23 24นะคะ หูชิดนะคะ24อันนี้ใบใหม่เขานะคะ กระดูก จะเป็นสีดำนะคะ24นะคะ24สวยนะคะสวยมาก25ค่ะ25อันนี้ใบใหม่เขานะคะ จะเป็นแบบแดงออกบานเย็นบานเย็นหน่อยเนาะค่ะ แดงชมพูบานเย็น25นะคะ25ของ แม่พ่อแม่นี้นะคะ25ต้นนะคะ ปูมีต้นพิเศษมาแบ่งปันนะคะต้นพิเศษพ่อแม่นี้เพิ่งปล่อยเป็นเซตพิเศษไปของคลิปที่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นที่1จะเป็นแม่สุดรักพ่อเพชร ทารานะคะพ่อเพชรทารา ก็ติดด่างมาแบบนี้นะคะเป็นสีชมพูเปรอะๆนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ ลายแตกต่างกันไปนะคะ ต้นที่1ปูแบ่งให้ที่200บาทนะคะอันนี้เอาไปอัพกระถาง รอดูฟอร์มได้เลยนะคะไซส์นี้200บาทนะคะต้นที่1ต้นที่2นี่ใบล่าสุดนะคะ ติดด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม่สุดรักพ่อเพชรทารานะคะต้นที่2นะคะ ติดด่างมาแบบนี้นะคะ200บาทเหมือนกันค่ะต้นที่2ต้นที่3แม่จะเป็นทับทิมทาราพ่อเวทมรกตนะคะ จะเป็นด่างเปรอะๆขอบชมพูแบบนี้นะคะ ลูกหลายต้นเลยนะคะ ลูกหลายต้นเลยจุกๆเลยนะคะ200บาทต้นที่3ค่ะ ต้นที่3ต้นที่4แม่ทับทิมทาราพ่อเวทมรกตนะคะ ก็จะติดด่างเปรอะๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ใบเกือบ ใบล่าสุดแต่เขาจะมีหลอดใหม่มานะคะติดด่างมาแบบนี้นะคะ200บาทนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูก็มี หนึ่งเดียวในโลกมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ฝากพี่ป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ